คลิปนี้นะครับผมตั้งใจที่จะทำมาเพื่อให้คนที่กำลังสนใจหรือเตรียมตัวจะซื้อ iPhone Air ได้ฉุกคิดกันสักนิดหนึ่งครับว่าสิ่งที่เราต้องเสียไปเมื่อเราแลกมากับความบางความเบาใน iPhone Air นั้น บางครั้งมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น วันนี้เราจะมานั่งคุยกันครับว่าทำไมผมถึงอยากให้คุณได้ฟังคลิปนี้และพินิจพิจารณาไปพร้อมกัน ก่อนจะตัดสินใจเลือก iPhone 17 Air หรือ iPhone Air มาเป็นมือถือเครื่องหลักของคุณในอนาคต อย่างแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะคือเรื่องของตัวราคา ถ้าเราเทียบกับ gen ที่แล้วใน position เดียวกันคือ Series Plus นะครับ Series Plus อย่าง 16 Plus ในความจุเดียวกันคือ 256 กิกราคาของ Plus จะถูกกว่าประมาณ 1,000 บาท ถ้าเราเทียบกับ gen ที่แล้วอย่าง iPhone 16 Pro ราคาของ iPhone 16 Pro ที่เป็นความจุ 128 กิกก็จะถูกกว่าประมาณ 1,000 บาท พอเราเห็นภาพราคาคร่าวๆ สิ่งที่เราจะคุยต่อไปนี้มันจะง่ายขึ้นมาก เพราะว่าคุณจะเห็นเลยครับว่าคุณได้อะไรกลับมาบ้าง และคุณเสียอะไรไปบ้างในราคาที่คุณจ่ายไปกับ position นี้ อย่างแรกแน่นอนครับ เรื่องของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยแลดูเล็กลงก็จริงครับ แต่เล็กลงไม่มากนะครับ จาก 6.7 ก็ลดลงมาเหลือ 6.5 นิ้ว แต่สิ่งที่คุณได้กลับไปคือ refresh rate หน้าจอที่เป็น 120 Hz panel หน้าจอที่สามารถ adaptive refresh rate ได้ หรือที่เรียกว่า ProMotion และที่สำคัญเลยคือคุณได้ความสว่างเพิ่มขึ้นจาก 2,000 nit เป็น 3,000 nit ดังนั้นหน้าจอคืออย่างแรกครับที่คนที่มาจาก Plus หรือคนที่กำลังลังเลระหว่าง Plus กับ Air จะเห็นเลยว่า Air นั้นดีกว่า อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องตัวชิป แน่นอนครับ รุ่นใหม่ชิปก็ต้องแรงขึ้นและ Air ในปีนี้ได้ชิปแบบเดียวกันเลยกับตัว Pro ก็คือ Apple A19 Pro หลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าแบบเอ้ย Apple เขาโฆษณาเรื่องนี้มากว่าตัวชิป A19 Pro เนี่ยแรงมากทั้งการประมวลผลเกม ทั้งการประมวลผล CPU การประมวลผลการ์ดจออย่าง GPU หรือจะเป็นหน่วยประมวลผล AI ซึ่งแรงกว่า gen เก่าๆเนี่ย 40-50%เลยเป็นอย่างน้อยๆ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับ Plus gen ที่แล้วหรือหลายๆ gen ที่แล้ว Plus มักจะได้ชิปธรรมดา ไม่ใช่ชิปของตัว Pro แต่ Air ปีนี้ในราคาที่แพงกว่าแค่พันเดียว คุณได้ชิปแบบเดียวกันเลยกับตัว Pro อย่างที่ 3 ที่ Air รุ่นใหม่นั้นดีกว่า Plus เมื่อก่อนคือเรื่องของตัวกล้องหน้า กล้องหน้าใน Plus สมัยก่อนเป็นกล้องหน้า 12 ล้าน แต่ตอนนี้ Air ของเราได้กล้องหน้าของซีรีส์ 17 แล้ว คือกล้องหน้า 18 ล้านตัวใหม่นะครับ คุณได้เซ็นเซอร์ใหม่ที่สดใหม่ขึ้น สามารถถ่ายแนวตั้งแนวนอนได้ 4 แบบ สามารถที่จะใช้ตัว Center Stage ได้ สามารถที่จะรับแสงกลางคืนได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ auto focus ได้ ถ้าเราเทียบกับ Plus รุ่นเก่ามากๆอย่าง 14 อะไรเงี้ย คุณจะเห็นเลยนะครับว่าคุณภาพมันคนละเรื่องกันนะครับ เหนืออื่นใดครับ เราซื้อ Air เพราะเราต้องการความบางความเบาถูกไหม ความบางความเบาของ Plus แล้วก็ Air เนี่ยมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน เพราะถ้าเราย้อนกลับไปในสมัย 16 16 Plus กับ 16 Pro Max ขนาดหน้าจอจะไล่เลี่ยกันคือ 6.7 กับ 6.9 แต่ตัว Plus จะได้เปรียบ Pro Max ตรงความบางและก็ความเบา ซึ่งน้ำหนักกับความบางนั้นต่างกันเยอะมาก คนส่วนใหญ่ที่เป็น target หรือกลุ่มเป้าหมายของ Plus ก็จะเป็นคนที่ชอบมือถือจอใหญ่ แต่เน้นบางแล้วก็เน้นเบาเป็นหลักด้วย Air เสิร์ฟตรงนี้ได้ดีกว่า Plus สมัยก่อนมากๆ เพราะชื่อบอกเลยครับว่าโฟกัสมาเพื่อบางเพื่อเบาเป็นหลักดังนั้น ความบางของคุณจะเหลือเพียงแค่ 5.6 มิล ความเบาของคุณจากเดิม 160 กรัม 170 กรัม 180 กรัม 200 กรัม เหลือเพียงแค่ 150 กรัม 160 กรัม ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลย นี่คือสิ่งที่มันหอมหวานครับ แล้วก็ Apple พยายามชี้ให้เราเห็นว่าเออ นี่คือเรื่องที่แบบว่า เฮ้ย เขาตั้งใจทำมาเพื่อคนที่เป็น target เรานี่นะ แต่ถ้าคุณรู้ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ อย่างแรกแหละที่ทุกคนเห็นกันเลยก็คือเรื่องตัวกล้องนะครับ กล้องของ iPhone Air นั้นให้มาแค่ตัวเดียว ถามว่าผิดปกติไหมก็ไม่ผิดปกติครับ เราเห็นตั้งแต่ภาพ mock up แล้ว แล้วก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่จะซื้อ Air ก็ต้องรับเรื่องนี้ให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปตรงราคาของเขาครับ ในราคาเดียวกันเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะได้ iPhone 17 ซึ่งได้กล้อง Ultra Wide 48 ล้านใหม่ หรือคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึง คุณก็จะได้ตัว 17 Pro ที่ได้ทั้ง Ultra Wide ใหม่ ได้ทั้ง Tele ใหม่ หรือคุณย้อนกลับไป gen ก่อนหน้าอย่าง 16 Plus 16 Plus ก็มีเลนส์หลัก แล้วก็เลนส์ Ultra Wide 16 Pro มีทั้งหลักทั้ง Ultra Wide ทั้ง Tele ทุกตัวได้กล้องเยอะแล้วก็ดีกว่า iPhone Air ทั้งหมดเลย ดังนั้นคนที่ซีเรียสเรื่องกล้อง อยากจะให้มานั่งตั้งคำถามกับตัวเองเยอะๆ ว่าแบบเราต้องการใช้กล้องเยอะขนาดนั้นไหม ถ้าต้องการใช้กล้องเยอะ ลองมองตัวอื่นดู อย่างที่ 2 คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่ให้มันน้อย เราซื้อ Air มาเพราะต้องการอะไร ต้องการความบางความเบาถูกปะแต่ถ้าต้องแลกมากับว่าคุณใช้งานแบตเตอรี่ได้สั้นมากๆ วันหนึ่งอาจจะใช้ได้แค่แบบครึ่งวันอย่างเงี้ย แล้วเราต้องคอยพก power bank ซึ่ง Apple มีขายแล้วก็ present มากๆ ในงานเปิดตัวเลยว่า เฮ้ย เรามี power bank MagSafe นะ แปะปุ๊บคุณดูวิดีโอได้ 40 ชั่วโมงเลย แล้วเราจะซื้อ Air ทำไมวะ อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษ หรืออาจจะต้องดูรีวิวที่เขาทดสอบแบตเตอรี่มาให้ว่าเฮ้ยมันตรงกับการใช้งานฉันไหม แล้วฉันรับได้หรือเปล่าที่วันวันหนึ่งฉันต้องมานั่งเสียบชาร์จ หรือนั่งหาแท่น wireless charge มาแปะน้องเขาไว้ หรือต้องพก power bank MagSafe wireless เพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณจะซื้อ Air ไปทำไมวะ คุณไม่ไปซื้อ Pro Max ไปเลยล่ะ แต่ว่านั่นคือการคาดการณ์เพราะเรายังไม่ได้เล่นเครื่องจริง เครื่องจริงแบตเตอรี่อาจจะอึดก็ได้ อันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่ามันอึดจริงๆทำไม Apple ถึงต้องขาย accessory เป็น power bank MagSafe อันนี้งงนิดนึงนะครับ อย่างที่ 3 ครับ ที่อาจจะทำให้คุณต้องพิจารณาเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะ ก็คือเรื่องของตัวลำโพง อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมกับทีมงานเจอเมื่อคืนหลังงานเปิดตัวได้ประมาณสัก1ชั่วโมง เราก็ไปนั่งแงะว่า เอ๊ะทำไมในหน้าเว็บไซต์ของ Apple ใน spec sheet แบบละเอียด ทุกตัวจะมีคำว่าลำโพงสเตอริโอหมด ทุกตัวจะมีการบอกตำแหน่งของลำโพงที่อยู่ที่ตูดหมด ทั้ง 17 ทั้ง 17 Pro มีแค่ 17 Air ตัวเดียวในหน้าเว็บไซต์ของ Apple ที่ระบุว่าด้านล่างไม่มีลำโพง และไม่มีคำว่าสเตอริโอ เดาแบบ 90%แล้วกันว่าแบบ iPhone 17 Air หรือ iPhone Air นั้น ไม่มีลำโพงคู่ หรือมีลำโพงให้มาแค่ตัวเดียว แล้วการที่มีลำโพงตัวเดียวมันแย่ไหมพี่ คุณย้อนกลับไปสัก 10 ปีแล้วกัน iPhone ไม่มีตัวไหนเลยที่เป็นลำโพงเดี่ยว คือเราหลุดพ้นวัฏจักรของลำโพงเดี่ยวกันมานานมาก ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวเลยในรอบ 10 ปีครับที่คุณได้ลำโพงเดี่ยว มีผลมากๆทั้งการดูหนังฟังเพลงมีผลมากๆทั้งการเล่นเกมมีผลมากๆทั้งการเปิดลำโพงพูดคุยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า เดี๋ยวจะมาบอกไว้ก่อนว่า iPhone Air นั้นเป็นลำโพงเดี่ยวและ Apple ไม่บอกในงานเปิดตัวด้วยว่าเป็นลำโพงเดี่ยวคือถ้าเกิดบอกเราสักหน่อยนึงหรือมี spec sheet สักหน้าหนึ่งให้เราเห็นแบบง่ายๆว่าลำโพงเดี่ยวนะจ๊ะเราก็จะได้ประเมินสถานการณ์ถูกว่าเอ้ยเราควรจะไป iPhone 17 Air หรือ iPhone Air หรือเปล่าเพราะหลายๆคนก็จำเป็นต้องใช้ลำโพงคู่มากๆอย่างสุดท้ายที่ผมกับทีมงานไปเจอมาก็คือเรื่องของความแรง จำได้ไหมครับที่เราบอกว่าข้อดีของ iPhone 17 Air หรือ iPhone Air คือการที่เขาได้ใช้ชิป Apple A19 Pro ไม่ใช่ Apple A19 เหมือนตัวธรรมดา แต่ถ้าคุณไปเจาะลึกสเปคเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะคุณจะเห็นเลยนะครับว่าการ์ดจอของ iPhone Air นั้นหายไป1ตัวเราต้องไปนั่งดู spec sheet กันเองลึกๆว่าอ้าวหายไปนี่แล้วมัน A19 Pro แบบใดเพราะความต่างจริงๆแล้วของ A19 กับ A19 Pro ส่วนหนึ่งนอกจาก NPU แล้วก็คือตัวการ์ดจอนี่แหละการ์ดจอของ A19 ให้มา5 core การ์ดจอของ A19 Pro ให้มา6 core และอย่างนี้พอเราตัดการ์ดจอออกตัวหนึ่งปุ๊บ A19 จะกลายเป็น A19 Pro หรือเปล่าหรือเป็นลูกครึ่งควบระหว่าง A19 กับ A19 Pro ซึ่งแบบเอ้ายังไงเนี่ยแล้วความแรงที่เราคาดหวังไว้ล่ะมันจะเป็นยังไงหรือจะเป็นความร้อนสะสมตอนที่เราใช้งานหนักๆเพราะตัวเครื่องมันบางมันเบาจนไม่สามารถระบายออกไปข้างนอกได้ทั้งการถ่ายวิดีโอ 4K หรือจะเป็นการเอาไปถ่ายรูปตามคาเฟ่ทั่วไปหรือจะเป็นการแบบรับสายวางสายในงานอะไรเงี้ยหรือหนักเลยคือคนเล่นเกมอันเนี้ยผมบอกเลยว่าคนเล่นเกมเนี่ยระมัดระวังนิดนึงเพราะความร้อนสะสมตอนเล่นเกมนั้นมันสูงกว่าการใช้งานอื่นๆอาจจะต้องรอดูรีวิวก่อนว่ามีใครเจอปัญหากันหรือเปล่านี่คือภาพรวมครับที่ผมกับทีมงานไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมานั่งคุยเรื่องนี้มากกว่าเพราะผมเป็นคนหนึ่งครับที่ชอบแล้วก็อยากได้ iPhone Air มากๆในตอนที่มันเปิดตัวตอนแรก แต่พอไปหาข้อมูลลึกๆมาทำรีวิว โอ้โหเศร้าว่ะ เศร้า Apple คุณใจร้ายหลายเรื่องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังลังเลหรือกำลังสนใจ iPhone Air พอได้ข้อมูลนี้ไปแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยมาคอมเมนต์บอกพวกเราไว้หน่อยผมอาจจะคิดเป็นคนเดียวก็ได้นะในราคาที่เท่ากัน ผมสามารถที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อ iPhone 17 และผมยังมีเงินเหลือ ในความจุ 512 กิกด้วยซ้ำหรือถ้าผมจะไป iPhone 17 Pro ผมเพิ่มตังค์แค่ประมาณ 4,000 บาทผมได้กล้องที่ดีกว่าครบทุกเลนส์ผมไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนผมไม่ต้องกังวลเรื่องความแรงไม่ต้องมานั่งลุ้นอ่ะแล้วก็ได้ศักดิ์ศรีความเป็นโปรมาด้วยอาจจะเสียไปในเรื่องของความเท่ หรือความบางความเบาในแบบที่ Air ควรเป็นแต่เชื่อผมเถอะถ้าเกิดว่าคุณจะไปใช้งานหนักๆหรือใช้งานจริงๆนะความเท่เนี่ยมันจะอยู่กับคุณแค่อาทิตย์เดียวแหละที่เหลือก็จะเป็นชีวิตจริงละว่า iPhone Air นั้นมันจะตอบโจทย์คุณแค่ไหนแต่ถ้า2ตัวนี้เอาแบบไม่ต้องลุ้นเนี่ยยังไงซะโปรก็ไม่ต้องลุ้นมากกว่าในหลายๆเรื่องทั้งแบตทั้งเกมทั้งกล้องเพื่อนไหนนะครับชอบคอนเทนต์นี้อยากจะกดแชร์ให้กับเพื่อนๆก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับหรือใครชอบนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด sub ได้ก็จะขอบคุณมากๆหรือถ้ามีสินค้าอะไรวางอยู่ support หน่อยก็จะขอบคุณนะครับหรือถ้ามีสปอนเซอร์ชุกเทคโฟกัสเอมเบอร์เมน425ดีกรีสนับสนุนลูกค้าเราอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ตั้มขอลาไปก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ